สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะน้องหญิงก็ได้ มาเฮ็ดแนวกินรอบดึกให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะก็ตอนนี้ก็มีมันเผามันย่างเนาะค่ะแล้วก็มีปิ้งปลาแล้วก็มีขั่วหนูใช่ล่ะหนูก็ได้ อันนี้มันนะคะพี่น้อง มันเอามาเผาตอนนี้ก็อยู่เทิงเตาอีกสองเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ว้าวเอิ้นว่ามันเจียวเผาค่ะจักมันเจียวบ่เจียวหนูก็เจียวก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งค่ะ ได้เฮ็ดเวียกหลายอย่างนะคะ แล้วก็ไปได้เอาปลาขอนค่ะ พี่น้องได้ปลาขอนว่านั้นพี่น้องเนาะค่ะคันได้เบิ่งไอ้ที่น้องหญิงไลฟ์สดอยู่ใน Facebook เนาะค่ะก็คือว่าได้ไปหาปลาขอนมาก็ได้ปลาเค็งหลายเลยนะคะ ได้ย่างหลายแล้วก็ได้หนู เอาตอกไปซั่นเอาหนูเนาะค่ะ พี่น้องแล้วก็มันเผาค่ะ แล้วก็ข้าวจี่ <laughs> ได้จี้ไปแล้วปั้นหนึ่งนะคะ พี่น้องก็ว่ามันสิแซ่บอยู่นั่นล่ะค่ะจี้ข้าวใหม่ค่ะ พี่น้องก็คิดว่ามันสิบ่แข็งมันก็แข็ง จนว่าได้มาย่างใหม่ก็เว้าไปอย่างดีเพิ่นเด้อันสูตรน้องหญิงละแซ่บว่าซั่นว่าซั่นว่าบ่พอเจ้าของกินเองโอ๊ยขาดซอสแหน่แข็งแหน่ <laughs> โอ๊ยก็ตอนนี้ก็อยากเอิ้นผู้ลางคนมากินนำอยู่ <laughs> เขินก่อน อยากเอิ้นอยู่นะคะยายปวงก็ว่ายายปวงสิมาอยู่ค่ะ พี่น้อง ไอ้ยายปวงน่ะมาคอมเมนต์เนาะย่างข้าวจี่ไว้สู่ยายกินแหน่เด้อล่ะว่าซั่นแล้วก็ไอ้อ้างหนูเพิ่นอ้างหนูยายปวงนะคะยายปวงเลยบอกว่า ไอ้คั่วสู่กินแหน่พะนะตอนนี้ก็ได้ไอ้คั่วหนูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จัดการเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ยายปวงมากินค่ะ ตอนนี้ ก็เลยถ่ายรูปหนูแล้วก็ส่งแชตไปให้ยายปวงยายปวง อันนี้คือหลกขนหนูแล้วเด้อพร้อมแล้วนะคะ เพิ่นก็เลยว่า โอเคเรือนอยู่ทางใดล่ะ โอเคยายเดี๋ยวส่ง location ให้เนาะแต่ตอนนี้ก็คิดฮอดแต่ผู้เดียว ขาดแต่ผู้เดียวนะคะขาดแบบว่าขาดสีสันจั่งซี้นะก็เลยลองทักแชตไปหาเพิ่นเบิ่งได้ทาบทามเพิ่นไว้ว่ามากินบ่หนู สิกินหนูนาสิกินอีหนูมากินบ่ <laughs> เอ้าผู้ใดมานั่งดีดกีตาร์อยู่นี่ล่ะบัดนี้ บรรยากาศเผามันค่ะพี่น้อง <laughs> มานั่งดีดกีตาร์อีหยังแต่เหิง
สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนครูเรียนสัมสายทุกคนนะครับผมที่กำลังรับชมช่อง YouTube ของน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official นะครับ
อันมานั่งดีดกีตาร์อีหยังแต่เหิงข้อยนั่งอยู่นี่ข้อยคือบ่เห็น
แน่แน่เอาก็บอก ให้มากินอย่างเอิญมาเห็นอย่างเอิญมาเห็นอย่างนี่สรุปเอิญมาอย่าง
เออมากินหนู
เอิญมากินหนู หนูไหน
<laughs>
หนูไหน
หนูนา
หนูไหน
หนูนา
อ๋อเหรอโอเคครับผมหนูนาพี่น้อง
หนูนา
นะครับ
ได้ทักแชทไปหาเพิ่นว่า ไอ้ <laughs> มากินหนู <laughs> มากินหนู
ผมได้ยินคำว่ามากินหนู ผมก็ฟ้าวบิดรถบิดมอเตอร์ไซค์ออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้มัน
<laughs> ล่าสุดมันสิใหม่ครับผมย่างมันไว้ นะครับขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับผมมันย่างปลาปิ้งนะครับปลาขอนปิ้ง แล้วก็อันข้าวจี้แล้วก็อีกอย่างก็ขัวหนู
ขัวหนู
ครับผม
ขัวหนูนี่ต้องหาผักอีหยังก็ขมๆแหมเขาเอิ้นแหม ไอ้
อะไรดี
กระเดา
ผักสะเดากินกับ อิหยังกระแซบ
ขัวหนูเออ
กินกับของหวานจี้
ยัง ฮักเธอเสม
<laughs> น่าเจ้า
อเจ้า
โอ้ยดีดบ่เป็น
เอาเพลงหยัง
นะ เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังหน่อยนึงนะครับเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะนี่แค่แบบจับเฉยๆ
เด็กครูสอนแล้วค่ะพี่น้องเด็กครูสอนแล้ว
<laughs> แม่นบ่ อันนี้จับคอร์ดก็ยังจับบ่ถึงเลย
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอาบ่แม่น
โอ้โหผิดคีย์เลย แต่ลองมานี่ยังดีดผิดคีย์เลย
โอ้
โอ
ยนายศาสตร์ค่ะเอาต่อ
้ นะครับ ท่อนหนึ่งจัดให้ฟังนะครับผม ถือบ่ล่ะ
เพลงหยังเพลงหยังก่อน
เอาเหรอเดี๋ยวจะลองเพลงนี้ให้ฟัง
สักเพลงสักหนึ่ง
สายลมหนาวพัดโบกโบก ผิวดูแล้วสวยใส ใส เย็น เย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกัน ด้านโรงเรียนอยู่หลัง
โอ้โหเสียงนี้จนหมาเห่านะคะ
เขา <laughs> ไปเศร้าเล่นแหละเว้ยเศร้าร้องเลยเว้ยนะโพดโพ
มันเห่าอีหลี
นี่ย่องย่องกันวะนี่ โอ้ยอ้ายมากกับวังหันอ้ายมากกับคือกันล่ะ
มอง มันเห่าอีหลีเด้ว่านั้น
อ้ายมากกับจังสี่ละวังหันนี่อ้ายมากกับจังสี่ละมาปีนกำแพงพร้อมเด้โอ้ยนะครับพี่น้องสุดยอดเลยนะครับผมแลนมาเสร็จริมบึงนะ
ร้องเพลง ป้าก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเด้พี่น้องทักไปเล่นๆซื่อๆเอา
โอ้โหถึงเห็นความรู้สึกเราเป็นแค่ของเล่นๆใช่ไหมเนี่ย
มันก็บ่ละ
โอเคเรากลับก็ได้งั้นนะ
เอาเดี๋ยวฟ้าวอย่าฟ้าวก็บ่ได้ว่า
<laughs>
ผัวหนูกำลังสิแล้วยังว่า
อ๋อบอก โอ้ พี่น้องครับพี่น้องนะครับผมว่าใครที่อยากกินหนูตามมาครับผมหอมหุยๆเลย
หนูบ่ทันได้อาบน้ำ
<laughs> บ่แม่นหนูนี่หมายถึงอัน
ขอบตาหนูขอบตาหนูนี่ไปค่ะก็หนูแล้วก็มีแพนด้าแล้ว
หนูหน้าหนูหน้า เหมือนบาคาร่าย้อยอ่ะ
เป็นหยัง
เนาะ <laughs> แสดงว่ามันถือไฟมันเลยย่อยลง
ปันมาขลาดแล้วไปนั่งจี้เขาจี้มาเนาะมาขลาดเลยละลายมัน
<laughs> อิหยังก็ปันปันปัด
ปัด
เออปัดกับปัดที่จะว่าปัน
บ่ทันได้ว่าปันอยู่ว่าปัน
แม่นบ่คันปั้นเนาะไปปั้น
ปัด ปัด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 
นะครับสำหรับ เอาล่ะ <laughs> นะครับอุ้ยพี่น้องบ่ได้พ้อกันประมาณหลายมื้อแล้วเนาะ
3-4 มื้อบ่ตั้งแต่ ไอ้เฮ็ดคลิปล่าสุดไป
คลิปล่าสุดตั้งแต่น้องหญิง
ตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพ
โอ้ยช่วงนั้น แม่นกลับมาจากกรุงเทพ
ได้มื้อหนึ่งมื้อต่อมามาหา
ค่ะ
นะคะ
มาหาว่าซัน
แล้วว่าซั่นบ่ได้มานำว่าซั่นเต้นอยู่หน้าเวทีพู้นเห็นอยู่ว่านั้น
บ่เอาคำนั้นมันเกิดจากอ้ายเด้
แม่นบ่
แม่น คำนั้นเกิดจากอ้ายเด้แล้วคืออ้ายเพิ่นก็เลยร่วมใส่กันแหม
ว่าซั่น จาน จานร้อยว่าซั่น
ว่าซัน <laughs> นะครับว่าซัน Channel แม่นบ่อันนี้บ่ได้โฆษณาเด้อบ่รู้คือกันแต่ว่าอันเพิ่นว่าเพิ่น
ว่าซั่นใช่ไหม
ได้คำนี้โอ้ย
นั่นๆๆๆหอมๆ
โอ้ยหอมหุยๆแล้วครับพี่น้องเอาไปเอามาสิใหม่ซะได้นี่ปิ้งมันก็ได้นะครับพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับผมมาที่กำลังชมคลิปนี้เอามาก่อนซะแม่มาลาพี่ลาน้องซะก่อนแล้วค่อยมากินมัน
เดี๋ยว ยัง
ยังบ่เอายังบ่ผู้ใดเขาเบิ่งเฮาอยู่นะ
<laughs> อยู่นำกันสองคนเหรอผู้ใดบ่ผีหลอก
อย่าว่าเถาะเมื่อคืนนี้ <laughs> พาแม็กกี้มาเซเว่นแม็กกี้บอกว่าจักไผสะกิดว่าซั่น เพิ่นก็แนมบ่เห็นเนาะบ่ได้แท้ครูเอสะกิดเรา <laughs> นะครับพี่น้องโอ้ยหอมมันหุยๆถ่ากินขัวหนูอยู่เด้ครับพี่น้องนี่เด็กปานใดก็ยังถ่ากินอยู่เด้พี่น้อง
อันนี้ก็เบิ่งปิ้ง
แซมไซแซมไซ
จุงกาแซมไส้บองปานปะอันปะโอน
นี่คือปลาเข็งนะครับน้องหญิงเพิ่นอยากให้กินครับพี่น้อง
อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาขอน
ปลาขอน
ปลาขอนแต่ว่า
แต่หอมเลยใส่เกลือหลายๆอุ้ยยังหอมเลย
แล้วก็อันเดี๋ยวสิไปอุ่นใหม่อยู่เดี๋ยวสิอุ่นให้กินใหม่แต่ว่าหยิบขึ้นมามันเป็นปลาเข็งแต่ว่าตอนไปหามันเป็นปลาขอนบัดพอหยิบขึ้นมาเอาเป็นปลาเข็ง
เดี๋ยว มันเป็นยังไงคือว่าหยิบขึ้นมาเป็นปลาเข็งตอนไปหามันเป็นปลาขอน
แม่น
ปลาขอนนี่คือปลาขอนน้ำมันบ่
มันขอนอยู่หลายๆ หลายหม้อง
ครับ
หลายหม้องอีหลี
นี่
เบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาขอนกันอันดับแรกว่าได้อีหลี
อ๋อ
พี่น้องนี่ค่ะปลาคอนนี้ค่ะที่ไปที่มาของคำว่าปลาคอนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันขอนกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าหยิบขึ้นมานี่เป็นปลาเค็งเป็นปลาหมอเด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง หลายค่ะหลายค่ะ เบิ่งแนวปิดอีแม่ละหาแนวปิดมาให้ ปลา ว่างนั้นก็ได้พาพี่น้องไปเบิ่งปลาขอนแล้วเนาะค่ะ อันนี้เห็นอยู่อั่นเทิงหัวนี่ก็คือมุ้งเนาะค่ะ ตอนนั้นมานอนเฝ้าเขาอยู่หลังบ้านเนาะค่ะ
ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
ก็ยังว่ามันเป็นย้อนบุญผลาเนี่ย เราได้มาเป็นมาพบมาพ้อกันอยู่นี่ ถ้าบ่แม่นย้อนบุญผลาก็สิบ่ได้พบบ่ได้พ้อดอก คันเคมีบ่ตรงกันก็บ่ได้พ้อกันเดะ
ครับผมนะครับนะดูแล้วชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมนะครับกดติดตามนะครับสำหรับตอนนี้ช่องน้องหญิงมีคนติดตามฮอดหมื่นแล้วไป
7,900 เอง
โอ้โหใกล้แล้วไงใกล้จะได้แต่งตลกแล้ว
อีก 2 อาทิตย์
วาซาน
อาทิตย์ละพันไป
นะครับพี่น้องนะครับฮักกันนะครับผมให้สนับสนุนด้วยกันแล้วกันนะครับผมฮะซอยเชียร์ซอยแช่กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้กับช่อง
น้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official ด้วยค่ะ
ครับผมฮะรักน้องหญิงชอบน้องหญิงนะครับอย่าลืมกดSubscribe ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official <laughs> นำกันนั่นแหละตระกูลลำเพลิน
อ๋อค่ะ
เอ้ยเนาะ
ตระกูลลำเพลินทุกๆช่องนะคะ พี่น้องคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ให้ทุกช่องด้วยค่ะ
แม่นแล้ว
พี่น้องค่ะ
ใช่แล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินหนูก่อนกินหนูจะไปกินหนู
<laughs> อยากเจอเครื่อง 4,800 ไหมล่ะเพ่
ว้าอยากกินหนู
ครับ
อยากกินขัวหนู
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ ไม่ตอนนี้อ้วนแล้ว หมูกระทะคือแบบลงพุงลงพุงมากเลย
เอาล่ะเอาล่ะนะครับผม หิวแล้วปิดคลิปเถอะหิวแล้ว
อ้าวค่ะพี่น้องเพิ่นหิวแล้วค่ะคลิปนี้
อยากกินหนู
<laughs> มาสั่งเพิ่นเถอะเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมคะ
เนี่ยครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม
ฝากช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official นำค่ะแล้วก็ฝากช่องของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน
ครับผม
Official ด้วยนะคะ
ครับออกุลออกุลจุงกระบายบายอยากกินหนู